นี่นะครับผมก็คือว่าเราจะพามา แกล้งมันกันครับผมแบบเผาเบาะสักหน่อยครับ นี่นะเป็นบังโคลนด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามากรีดเบาะกันดีกว่าวะ เอาจริงนะโทรหามันก่อนละกันครับผม นี่ไอ้ลิวมึงโดนกู
Okay, when I see your monster, stand there so brave and chasing. I see your monster, I see your pain. Tell me your problem.
วันนี้ผมก็มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำ FC นะครับผมใครที่สแกนบาร์โค้ดตรงหน้าจอวันนี้นะครับผมแล้วบอกแอดมินว่ามาซื้อตั๋วสุ่มเพียง100 บาทนะครับมีสิทธิ์ลุ้นทองแล้วก็ลุ้นรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็เสื้อ อย่างอื่นอีกมากมายจำนวน20 รางวัลนะครับผม หรือสมัครใต้ลิงก์คลิปนะครับผมเดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วบอกว่ามาจากช่องนายชัย เพื่อที่จะได้รับสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับผม ใครที่ได้รางวัลใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเราไปรอลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับผมวันที่15 มิถุนายนนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชัยของดีมีไว้เชิญท้ายครับผมคือวันนี้อยู่ที่อู่เพื่อนนะครับผมนี่ ทำไรอยู่ครับช่าง
ไล่น็อตครับ
ไล่น็อตนะอันนี้ส่งงานลูกค้าใช่ไหม
ครับ
นี่เป็นไง ยีดรีบห้าบังลมนะครับผม เรื่องมาเป็นตัวขบูนะครับผม นี่ โอ้โห ให้ดูครับผม เป็นไง อ้าว ได้ข่าวว่าดรีม จะทำใหม่ใช่ไหมนี่
ใช่ใช่
แบบไปขอถ่ายได้ไหมนี่
ได้
ยิ้มไปถ่ายข้างๆสายใยน่ะ
ได้ได้
เดี๋ยวรอ ละกันครับผมเดี๋ยว รอตากล้องมานะคันนี้เลยครับผม เห็นว่าจะปั้นใหม่นะเฮ้ยชุดสีใหม่ด้วยวะ เอาเรื่องครับผมนี่นะ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูละกันนะครับผมแบบว่าทำคลิปเป็น EP ไปเลยนะว่าจะปั้นคันนี้ทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายข้างสระใหญ่นะครับผมวิวมันค่อนข้างที่จะสวยนะเดี๋ยว ไปเลยละกัน เดี๋ยวขอยืมหน่อยนะ เดี๋ยวเสร็จยังไงเดี๋ยวเอามาคืน เห็นรถมันสวยดีไงเลยอยาก ถ่ายลงช่องกับเขาบ้าง นิดหน่อยละกันนะ ดีมาก น้องชาย เดี๋ยววับเลยละกันครับผม ก็หลังจากที่เราแบบว่า ได้ทำการหลอกมันนะครับผมขอแบบว่า ผมว่าจะเอามาถ่ายเพื่อนดูนะครับผมประมาณนั้นแหละนี่นะครับผมก็คือว่าเราจะพามา แกล้งมันกันครับผมแบบเผาเบาะสักหน่อยครับ นี่นะเป็นบังโคลนด้วยนะครับผมเป็นคันนี้แต่ก่อนเป็น สีชมพูบังลมเป็น สีขาวนะครับผมเปลี่ยนมา3รอบแล้วนะครับผม ชุดสีแรกเป็นแบบเดิมๆนะครับผม ขาวชมพูประมาณนั้นแหละ น่าจะขาวชมพูนะครับผมสีต่อไปเป็นสีส้มนะแต่ว่านี่มันเป็นของผมนะทุกคน นี่นะผมเดี๋ยวเราจะพามาเผาเบาะกันครับผมแม่งแบบ เนี่ยมัน กวนตีนชิบหายครับ เดี๋ยวเรามา ทำการกรีดแล้วกัน จะเผาทั้งสองอย่างเลยนะครับผมแบบ ให้มันเนียนๆหน่อยนะครับผมอันนี้เป็น ก็อันเก่ามัน รถคันเก่าของมันเป็นชุดสีส้มนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็เหมือนกันนะมัน ดูคล้ายๆกันเลยมันน่าจะ เข้าใจว่าเป็นของมันนะทุกคนเดี๋ยวเรามา เจาะอันนี้ก่อนละกัน เฮ้ย เฮ้ยวัยรุ่นทรงเชงหมู่บ้านอื่นเข้า ไล่กันมาเฮ้ยมาเดี๋ยวเรามากรีดเบาะกันดีกว่าวะ เอาจริงนะครับผม เฮ้ย เอาแม่งให้ยับเลยวะ เอาแม่งให้ยับเลย แม่งแบบ มันชอบกวนตีนใส่ผมนะ เอามันคืนสักหน่อย เห็นผมตัวเล็กนิดหน่อยกว่าหน่อยก็ไม่ได้นะครับผมแบบ แกล้งกันใหญ่เลยนะ เดี๋ยวมึงเจอกูนี่ไอ้สัตว์ ขอหน่อยนะ มันหลายรอบแล้วนะมันชอบแกล้งผม อันนี้ผมได้ใส่บันพับเบาะนะครับผมแบบ ถอดได้เลยนะทุกคน เอาแม่งให้ยับเลย มันจะโกรธหรือเปล่าวะเฮ้ย แม่งกูกลัววะ ไม่เป็นไรหรอกวะแม่ง ช่างมันนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะ ไม่โกรธแรงหรอกครับผม ไม่มีส่วน ตังซื้อเบาะให้มันใหม่ก็ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเอาเบาะเชงผมให้แทนละกันครับผม นี่ ถ้ามึงไม่อยากโดนกูแกล้งอีกนะครับผมมึงหยุดได้เลยครับ กูเตือนแล้วนะคลิปนี้ถ้ามึงไม่หยุด กูทำรถมึงอีก ไอ้หลิว ไอ้ช่างหลิวล็อกเล็กอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่ง กุนตีนชิบหาย เดี๋ยวผมจะโทรไปหามันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยแบบ กลัวแม่งไม่น่าจะเป็นไรหรอก อย่าหาทำนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆจะเสียเพื่อนไปนะครับผมนี่ อันนี้เป็นแต่ว่านี่เป็นของผมนะ น่าจะไม่เป็นไรหรอกครับผม เฮ้ยไหนน้ำมันวะ นี่น้ำมันนะครับผม เดี๋ยวกูจุดแม่ง จุดเลยละกันครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันแบบ เพื่อคนดูอะครับผมทำได้อยู่แล้วนะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอโทรหามันก่อนละกันครับผม นะตากล้อง ไหนโทรศัพท์ล่ะ เฮ้ย เอาวะเอาจริงนะเว้ยไม่ใช่คอนเทนต์นะ แบบผมขโมยมาจริงๆเลยนะผมเบาะเป็นเบาะมันนะ เดี๋ยวขอโทรหามันก่อนละกัน ไม่รู้ว่ามันออนเฟซหรือเปล่านะ เฮ้ยเดี๋ยวโทรไปเลยนะครับผม อ่ะ ให้มันดูหน่อยดิ ถือมือถือ นี่ไอ้หลิวมึงโดนกูไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย นี่มึงโดนกู มึงชอบแกล้งกูบ่อยนัก ไอสัตว์ ไอสัตว์มึงชอบแกล้งกูบ่อยนักไอสัตว์ มึงโดนกู มึงถึงเวลากูเอาคืนบ้างแล้วไอ้ห่า เฮ้ยแม่งแบบเกือบลุกใส่ผมอะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้รอให้มันมาก่อนนะครับผม เฮ้ย ยังไงดีวะ เฮ้ยชุดสีแบบ ยับเลยนะครับผม เดี๋ยวกูว่าจะจุดต่อวะเฮ้ย เฮ้ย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 มันมาแล้วเฮ้ย ใช่มันหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันพูดอะไรบ้างวะเมื่อกี้ นี่
ไอ้เหี้ยมึงเผารถกูทำไมไอ้สัตว์ กูเล่นกับมึงไหม
เอ้าเวลามึงแกล้งกูบ้างล่ะ
กูแกล้งอะไรมึง
เอ้าที่มึงแบบชอบตบหัวกูอ่ะ
เอากูแค่ตบไหม
เออ
ทำไมต้องแกล้งขนาดนี้
ทำไมล่ะ
แม่งเกินไปไอ้เหี้ย
เรื่องของกู แบบ
เกิน
ภาพมันดูไม่ได้แล้วไงแบบกูช่วยสงเคราะห์มันอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะมีตังค์ที่ไหนซื้อ
เอ้าก็เรื่องของมึงดิ
อ้าวมึงพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
ทำไมล่ะ เห็นว่ามึงจะ ซื้อมาใหม่แล้วกูเลยช่วยสงเคราะห์ไง
เกินไม่ได้ไม่อะ ไม่ ซื้อให้กูใหม่เลย
ไม่ซื้อหรอกเว้ย
ไอ้เหี้ยทำกับกูเกินไป เหี้ย เกิน
กูโยนทิ้งแม่ง
ไอ้เหี้ย เกินไปว่ะไอ้สัตว์
ทำไมวะ
เกิน
เฮ้ย มันไม่สวยแล้วไงก็เลยช่วยสงเคราะห์มัน
ไม่น่าทำแบบนี้หรอกเพื่อนกันนะเหี้ยตัดเพื่อนกูเลย
โหแค่นี้เอง
แม่งไอ้เหี้ย แล้วกูจะได้เงินที่ไหนซื้อ
เออเดี๋ยวกูเอาเบาะดรีมมาใส่ให้แค่นี้เอง
ให้มันจริงเถอะเหี้ย
เออไม่เป็นไรหรอก
กูเอาเลยนะตะบอรีมนั่นน่ะ
เออ เดี๋ยวกูให้มึงไปเลย
แม่งเหี้ยทีหลังก็อย่าทำแบบนี้อีกสัตว์
เออ กูขอโทษเลย เห็นมึงชอบแกล้งกูบ่อยไง เลยเอาคืนมั่ง
เหี้ย เอามาเผาไอ้เหี้ย
เฮ้ย แม่งมันงอนผมจริงว่ะ แบบมันไม่เอาอะไรกับสักอย่างเลยนะ เบาะของมันนี่นะ แม่งเอ้ย ยังจบอ่ะ เดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยละกัน